สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง อากรแสตมป์ ดิฉันนางสาวสุภาวรรณ บุญหนา รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองแปดสามศูนย์สองศูนย์หนึ่งแปด ตราสารที่ต้องเสียอากรแสตมป์ ตราสารตามประมวลรัษฎากรหมายถึง เอกสารที่ต้องเสียอากรแสตมป์ตามที่กำหนดไว้ในบัญชีอัตราอากรแสตมป์ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ลักษณะตราสาร ยกตัวอย่างเช่น ตราสารเช่าที่กับโรงเรือน เช่าซื้อทรัพย์สิน จ้างทำของ กู้ยืมเงิน และมีอื่น ๆ อีก อากรแสตมป์เป็นภาษีอากรที่จัดเก็บจากการกระทำตราสาร โดยคำว่ากระทำ หมายความว่า การลงลายมือชื่อตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผู้มีหน้าที่เสียอากรแสตมป์ หนึ่ง บุคคลที่ระบุไว้ในบัญชีอัตราอากรแสตมป์ เช่น ผู้ให้เช่า ผู้โอน ผู้ให้กู้ ผู้รับประกันภัย สอง ถ้าตราสารทำขึ้นนอกประเทศ ให้เป็นหน้าที่ของผู้ทรงตราคนแรกในประเทศเป็นผู้เสียอากรภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับตราสารนั้น สาม ตั๋วเงินที่ยื่นให้ชำระเงิน สี่ ผู้มีหน้าที่เสียอากร การยกเว้นอากร หนึ่ง ยกเว้นอากรตามประมวลรัษฎากร สอง ยกเว้นตามพระราชกฤษฎีกา สาม ยกเว้นตามคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติที่ เก้าสิบสองทับสองห้าหนึ่งห้า สี่ ยกเว้นตามกฎหมายอื่น ๆ วิธีการเสียอากร หนึ่ง ในกรณีแสตมป์ปิดทับ คือการได้เสียอากรโดยปิดแสตมป์ทับกระดาษก่อนกระทำหรือในทันทีที่ทำตราสาร เป็นราคาไม่น้อยกว่าอากรที่ต้องเสียและได้ขีดค่าแสตมป์นั้นแล้ว สอง ในกรณีแสตมป์ดุล คือการได้เสียอากรโดยใช้กระดาษมีแสตมป์ดุลเป็นราคาไม่น้อยกว่าอากรที่ต้องเสียและขีดค่าแล้ว หรือโดยยื่นตราสารให้พนักงานเจ้าหน้าที่ประทับแสตมป์ดุลและชำระเงินเป็นจำนวนไม่น้อยกว่าอากรที่ต้องเสียและขีดค่าแล้ว สาม ในกรณีชำระเป็นตัวเงิน คือการได้เสียอากรเป็นตัวเงิน เป็นราคาไม่น้อยกว่าอากรที่ต้องเสีย บทบัญญัติในหมวดอากรแสตมป์หรือตามระเบียบที่อธิบดีจะได้กำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี กฎหมายการบัญชี พระราชบัญญัติการบัญชี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด วันที่ได้รับการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล สอง นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทย วันที่เริ่มต้นประกอบธุรกิจในประเทศไทย สาม กิจการร่วมค้า ตามประมวลรัษฎากร วันที่เริ่มต้นประกอบกิจการ ความรับผิดชอบในการจัดทำบัญชี คือ ผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี ผู้ทำบัญชี สารวัตรบัญชี กำหนดอำนาจในการตรวจสอบบัญชี และเอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชี คือ สารวัตรใหญ่บัญชี สารวัตรบัญชี การขอคืนเงินอากร ผู้ใดเสียค่าอากรหรือค่าเพิ่มอากรเกินไปไม่น้อยกว่าสองบาท สำหรับตราสารลักษณะเดียวหรือเรื่องเดียว ผู้นั้นชอบที่จะกระทำคำขอร้องเป็นหนังสือยื่นต่อพนักงานและเจ้าหน้าที่ เมื่ออธิบดีเห็นว่าเกินไปจริงก็ให้คืนค่าอากรหรือค่าเพิ่มอากรที่เกินไปนั้นให้แก่ผู้เสียอากร แต่คำร้องที่กล่าวนั้นต้องยื่นภายในหกเดือน นับตั้งแต่วันเสียอากรหรือค่าเพิ่มอากร และต้องประกอบด้วยคำชี้แจงหรือเอกสารซึ่งพนักงานหรือเจ้าหน้าที่และอธิบดีเห็นสมควรให้ยื่นสนับสนุนคำร้อง